ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลให้สามารถเข้าถึงบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นโรงพยาบาลที่เกิดจากความรักความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นโรงพยาบาลที่ประชาชนได้ระดมทุนทรัพย์สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อให้บริการแก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารทหารตำรวจและหน่วยงานอาสาสมัครที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงพยาบาลในอำเภอต่างๆตามท้องถิ่นทุรกันดารในขณะนั้นจำนวน 21 แห่งกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศได้แก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9 แห่งภาคเหนือ 6 แห่งภาคใต้ 3 แห่งและภาคกลาง 2 แห่งพร้อมกับพระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ โดยทรงมีพระราชดำริว่าเป็นโรงพยาบาลของประชาชนทรงย้ำให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนตระหนักถึงข้อนี้อยู่เสมอเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับบริการดูแลรักษาอย่างดีที่สุดโดยทั่วหน้าและเสมอภาคกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้ก่อกำเนิดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวน 21 แห่งทั่วประเทศและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดโรงพยาบาลทุกแห่งด้วยพระองค์เองทั้งยังทรงรับเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทรงสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานโดยเสด็จพระราชดำเนินไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด้วยพระองค์เองทุกแห่งเพื่อทรงทราบปัญหาและหาแนวทางการพัฒนาโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพและทรงมีพระราชประสงค์ให้เน้นคุณภาพเป็นสำคัญ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดประมาณ 107 กิโลเมตร เมื่อประชาชนเจ็บป่วยทำให้ต้องเดินทางไปรักษาในตัวเมืองด้วยความยากลำบาก โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก แต่เดิมเป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง ปัจจุบันได้พัฒนามาเป็นโรงพยาบาลขนาด 90 เตียง มีบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทุกสาขา สามารถให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นที่พึ่งของประชาชนในอำเภอนครไทยและอำเภอใกล้เคียง
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยนะคะ กำเนิดขึ้น ดำเนินการเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2522 นะคะ ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารค่ะ ซึ่งอำเภอนครไทยสมัยนั้นก็เป็นพื้นที่สีชมพูแดงๆเลยนะคะ พระองค์ท่านก็ทรงเล็งเห็นว่า ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยค่ะมีความยากลำบากต่อการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ทันสมัย ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน 21 แห่ง ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ พระองค์ท่านมีพระราชดำรัสนะคะ อยากให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการ ที่อย่างทั่วถึงให้กับผู้ที่อยู่ห่างไกล ได้รับบริการที่ทันสมัย ได้รับบริการที่มีการแพทย์เฉพาะทาง เพื่อลดการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในตัวเมือง ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยเนี่ยได้มีการปรับปรุงโครงสร้างต่างๆ เพื่อรองรับการให้บริการที่มากขึ้น ปัจจุบันมีผู้มารับบริการถึง 800 รายนะคะ เฉลี่ย 800 รายต่อวันเลย
เป็นความทรงจำตั้งแต่ดิฉันยังเด็กๆอยู่นะคะ โดยคุณแม่ของดิฉันนะคะ ท่านเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระองค์ท่านนะคะ เมื่อพ.ศ. 2518 ค่ะ คุณแม่ดิฉันป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ดิฉันมีวันนี้ได้ก็เพราะพระองค์ท่าน ดิฉันไม่ได้สูญเสียคุณแม่ไปนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็มีสุขภาพแข็งแรง อายุของคุณแม่ได้ 72 ปีแล้วค่ะ เป็นความซาบซึ้งใจแล้วก็เป็น พระมหากรุณาธิคุณนะคะ ที่พระองค์ท่านมีแก่พระสกนิกรชาวนครไทย แล้วก็โดยเฉพาะครอบครัวของดิฉันที่ ได้คุณแม่กลับคืนมานะคะ ดิฉันได้มีโอกาสมา เข้าเฝ้านะคะ พร้อมกับคุณแม่นะคะ ตอนที่พระองค์ท่านเสด็จมาเปิดโรงพยาบาลตั้งแต่เป็นซุ้มทางมะพร้าวอะค่ะ คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่า แม่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะในหลวงรัชกาลปัจจุบันเนี้ย
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่ง ได้สนองพระราชปณิธานในทุกด้าน ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนทุกแห่ง ได้รับความเอาใจใส่ รักษาพยาบาลได้เป็นอย่างดี ให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บโดยทั่วถึงเสมอกัน